คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับเกมค่าย PP เนาะเขามาซบที่ออก PP สักนิดนึงละกันนะจ๊ะ The Dog House หรือ The Dog or Alive นั่นเองนะ The Dog House มีหลายภาคนะทุกคน มาดูเกมนี้กันก่อนตารางการจ่ายเข้ากฎระเบียบเกมน้องหมาคือตัวเพลงนั่นเองนะคะ ตัวนี้น่ารักเนาะปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเหลือเกิน แล้วก็ตัวถูกจะเป็นสัญลักษณ์ AKQJ10 ค่ะสัญลักษณ์ Y เป็นรูปดาวนะทุกคนเหมือนดาวของนายอำเภอเนาะสัญลักษณ์โบนัสก็คือเป็นตัวตู้เซฟนะคะ เกมนี้ลักษณะเป็นลายเดิมพันมี 20 ลายเดิมพันด้วยกัน ซึ่งถามว่าแอดจำได้ไหมก็จำไม่ได้ ถึงแม้จะปั่นมาสักพักแล้วก็เถอะ มาเริ่มต้น bet 10กันก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้พกมา 15,000 หน่อยๆ 15,000 กับอีกนิดๆนะ ขอสัก70หมุน bet 10ไปก่อนละกันนะคะ ถ้าไม่เข้าเราก็ซื้อ ยังคงคอนเซปต์เดิมถ้าไม่เข้าเราก็ซื้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคน ไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ วันนี้จะแตกให้เราไหม ขอให้กำไรกลับไปบ้างก็สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ช่วงนี้ชูก้าก็ค่อนข้างเกลืออยู่นะ ดวงไม่ค่อยมาเลยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยของเกมเข้ามาได้นะทุกคนมา ค่ะว่าวันนี้แอดว่าจะมาลองแบบ ตระกูลบ้านหมาทั้งหลายอะ ว่ามันจะจ่ายเราไหมก็ bet 10โอ้เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวมากๆเลย ยังไม่มีตัวไหนที่แจกเลยนะจ๊ะ หมดไป100อุ้ยหมดไป70หมุนอย่างรวดเร็วว่องไวสไตล์สายดูดเลยทีเดียว ตรงนี้ bet 1,200เหรอเนี่ยเราซื้อเลยแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะทุกคน ไม้นี้ซื้อไป1,200อย่าให้สยองขวัญก็พอ แล้วยังไงต่อ โอ้ลุ้นอย่างเดียวเลยได้แต่รอนะได้แต่มอง ปึ๊บ โอ้โห11หมุน12 12หมุนทุกคนโอ้โหหมุนเยอะจัดเลยทีเดียวแต่ จะจ่ายไหมอีกเรื่องนึง มาเกมโอเคสวยดอกแรกถือว่าเปิดได้ดี64ถึงแม้จะน้อยนิดก็ตาม มาค่ะเกมขอละวันนี้อาจจะไม่เห็นน้องหมานะไอชูก้ามองไอชูก้าเป็นน้องหมาแทนแล้วน้องหมาตรงนี้บังไอชูก้าบังขออภัยนะ โอ้โหหนึ่งหมุนสุดท้ายอย่าบอกนะเพื่อนทรงพระเกลือมากเลยอะ ไอ้นี่ซื้อไป1,200นะคะไม่จ่ายเลยสักที จ่ายมา112หมุนเพื่อนว่างไงเพื่อนทำแบบนี้กับเราไม่ได้ซื้อซ้ำเลยแล้วกัน ตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะจ๊ะ หมุนเยอะไม่จ่ายเลยอะเกมอะ อย่าทำร้ายเราอย่างนี้ปึ๊บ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 หมุนแล้วหมุนอีกปึ๊บ2 3 4 5อุ้ย 7อู้หมุนเยอะซะด้วย8 9อู้ได้10หมุนแน่นอนนั่นไง10หมุนลุ้นคักๆเอาไม่ใช่40หมุนลุ้นแล้วนะ แต่ว่าลุ้นคักๆนี่รู้เลยว่าเจ้ามันคนบ้านไหนนะ <laughs> โอ้ยเกมอย่าบอกว่าไม่จ่ายเหมือนเดิมไม่ได้นะซื้อไม้ที่2แล้วนะคะ โอ้ปั่นก็ไม่เข้าซื้อก็ไม่เข้าหรอ เอาได้มา J1 มาก่อน3หมุนที่เหลือต้องจ่ายแล้วไหม โอ้โหตัวแพงไม่มีลงเลยอ่ะทำงานแต่ตัวถูกเท่านั้น เอาละสิ โอ้โหไม้ที่2ยังคนคอนเซปต์ความเกลืออยู่นะทุกคน โอ้ยมันไม่จ่ายเลยอ่ะเราควรจะหนีไหมเนี่ย เอาเบ็ดขึ้นสักเล็กน้อย มา24หน่อยแล้วกันเล่นสัก70หมุนไป ลองปั่นดูก่อนเผื่อจะเข้าให้เราบ้างโอ้โหตอนนี้ทุนไหลไปประมาณ 3,000 แล้วนะ ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำนะทุกคนโอ้โหกินยับยับเลยอะ The Dog House น้องหมาในอำเภอนั่นเองนะ โอ้โหไม่จ่ายเลยก็เกินไปนะแบบไม่ให้เราได้สู้เลยอะเกม ใจร้ายสุดๆ ค่าย PP มันจะซื้อแพงกว่าค่าย PG นะคะ ฉะนั้น เราก็คาดหวังว่ามันจะจ่ายบ้างอะโอ้ยเกินไป PG ก็ดองเกลือแล้ว PP จะดองเกลือด้วยเลย ปึ๊บ แล้วเงียบสงบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ไม่มีให้ลุ้นเลย scatter ลงตัวเดียวตลอด ตัวแพงไหมทำงานอ้าวอ้าว โอ้โหเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว ของหมุนตรงนี้พี่ว่าไงคะ โอ้โหเกม ว่าวรัวพัวพันเลยทีเดียวหนึ่งหมุนสุดท้าย โอ้ไม่มาจริงอ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะจ๊ะ ใครจะเกลือมีใครให้เกลือมากกว่าแอดไหม มีใครเกลือกว่านี้ไหม มาลุ้นกันดอกนี้ได้กี่หมุนนะคะ ปึ๊บ หมุนต่ำสุดในเกมนี้น่าจะเป็น9หมุนนะ ก็คือทุกเลขเป็นเลขหนึ่งแล้ว ตัวนี้ได้2ตัวนี้ได้3ฟื้อโอ้โห13หมุน หมุนเยอะจัดๆเลยทีเดียวแต่มันไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะจ่ายนะ เพราะว่าเราซื้อ2ไม้แล้วไม่ลงเลยทุกคน ไม้นี้เป็นไม้ที่3แล้วนะคะ เกมเกลือสดๆ6หมุน 6หมุนตรงนี้ โอ้โหต้องจ่ายแล้วไหม6หมุนจ้า จ่ายมาต่ำมาก ดอกนี้เราซื้อประมาณ 2,400 จ่ายมา300 2หมุนตรงนี้อ้าว1หมุนสุดท้ายเพื่อน โอ้โห เพิ่งจะมีไว้ให้เราได้ดูสวยๆ แต่ไม่มีตัวจ่ายอย่างงี้ก็แย่นะ ตัวแพงมาเถอะ โอ้โห เกมกว่าจะมา ถามว่าแพงสูงสุดไหมก็ไม่นะ โอ้โห ขาดตัวดาวอีกหนึ่ง โอ้482 13หมุนได้482เราควรทำไงคะ แอดขออนุญาตตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลซื้อซ้ำในไม้3,200ทุนไหลยับยับเลยงานนี้ ทุนไหลยับยับเลยใจร้ายกับเรานะเกม PP ไม้นี้มาลุ้นกันว่า น้องจะให้หมุนกับเราเท่าไหร่ ส่วนตัวรู้สึกว่าหมุนเยอะไม่มีประโยชน์นะคะ หมุนเยอะแต่ก็ไม่จ่ายเหมือนเดิมมา2 3 4 5 6 7เอานั่นไง8 9 10 10หมุนนาน เป๊ะเลย10หมุน ไปจ้ะ10หมุน10หมุน เอามา2แล้วเลยยิ่ง1ดาวขอ1ดาวสุดท้าย โอ้โหไม่มา ทีแรกแอดคิดว่าการที่เราซื้อซ้ำมันจะจ่ายเรานะแต่ดอกนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ความเกลืออยู่นะคะ ไม่มีไม่จ่ายเลยอะทุนตอนนี้ไหลไปแล้วประมาณ 7,000 อุ้ย เราควรไปต่อหรือพอสำนี้อะปั่นเข้าก็ไม่เข้าเลยอะ ปั่นหน่อยแล้วกัน50หมุน สู้มา10นาทีแล้วนะทุกคน ไม้นี้ขอสุดท้ายจริงๆแล้วดีกว่า แอดขอ all in กับไม้นี้นะ เราควร ไม้ 6,000 ถ้าเกิดไม่เข้าเราก็เจ๊งอะ เจ๊งแบบเจ๊งบงเลยทีเดียวมาลุ้นกันวัดดวงนะไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะคะจะทำเพื่อความบันเทิงเลย ขอให้เกมใจดีกับเราบ้างโหดูดยับไปแล้วตอนนี้600สุดท้ายแล้วจริงๆ มันต้องจ่ายสินะยังคงเชื่อมั่นและศรัทธากับเปอร์เซ็นต์ที่น้องบอกมานะคะ เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์แตกมันใช่เราก็ต้องลองดูเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้ตอนนี้10หมุน12นั่นไง12หมุนพี่ว่าไง12หมุนสุดท้ายมาวัดดวงถ้าเกิดไม่มานี่คือจบเจ้าไม่เราหรือจริงๆแล้วนะ ไม่มีทุนมาปั่นต่อแล้วเธอจะดูดยับยับไปถึงไหน โอ้โหเกม5หมุนที่เหลือไม่มีดาวมาให้เราได้ลุ้นแม้แต่น้อย อ้าวพอพูดเพิ่มปาปั๊บโอเคพอได้คุยกันได้ถ้าเธอยังจ่ายเราอยู่นะ ถ้าไม่จ่ายเลยก็จะใจร้ายเกินไป โอ้โห ยับยับ กินยับยับเลยไม่แบ่งใครเลยนะสำหรับ The Dog House Dog or Alive นะจ๊ะค่าย PP นะ โอ้โห ดูดยับยับเลยอะไม่มีแบบ ให้ลุ้นไม่มีให้สู้เลยวันนี้แอดขออนุญาตฉากลาเลย วันหลังจะมาแก้มือใหม่นะคะสำหรับเกมนี้ โอ้โห เกลือยับอะขออนุญาตหนีเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปเนาะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ